Merry Christmas อีกครั้งหนึ่งนะครับ คริสต์มาสยังไม่ถึงนะครับ ขอให้ผู้ที่ติดตามรายการนี้ทุกท่าน ก็มีความสุขและความชื่นชมยินดีในเทศกาลคริสต์มาสนี้ โดยฟังพระวจนะของพระเจ้าเกี่ยวกับประสูติของพระเยซู สำหรับคริสตจักรเราสัปดาห์ที่ผ่านมาได้นมัสการคริสต์มาสนะครับ เราได้พระคุณจากพระวจนะของพระเจ้าและ worship program แล้วก็มีอาหารอร่อยอร่อยอย่างสมบูรณ์นะครับ ผมหวังว่าผู้ที่ชมดูรายการนี้ติดต่อมาแล้วก็เข้าร่วมนมัสการกับเราด้วย แต่ไม่เห็นมีแม้แต่คนเดียว ก็ทำให้รู้สึกเสียดายนะครับ เราทำกิจการอย่างนี้ไม่บ่อยนะครับ ปีละครั้งเท่านั้นเอง และใช้เวลาไม่นานนะครับ เพียงแต่ชั่วโมงกว่านะหาสถานที่โบสถ์เราก็ง่ายนิดเดียว ท่านทั้งหลายในวันอาทิตย์ช่วงเช้ามีอะไรยุ่งมากขนาดนั้นเลยนะครับ ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ผมรู้สึกเสียดายนะครับ แล้วก็โมโหด้วย ไม่ใช่โมโหต่อผู้ที่ไม่ได้เข้าร่วม แต่โมโหมารซาตานนะครับ ซึ่งกีดขวางทางเข้าร่วมนมัสการโดยใช้วิธีต่างๆนะครับ อย่างเช่นเดี๋ยวรู้สึกปวดท้องหรือรู้สึกขี้เกียจหรืออยากจะนอนหลับไม่อยากตื่นมารซาตานทำงานเพื่อเราไม่ได้ฟังพระวจนะของพระเจ้าเท่าที่จะทำได้ เพราะอะไรนะครับ ก็ฟังพระวจนะแล้วก็มีความเชื่อใช่ไหมครับ เราเชื่อพระเยซูก็ได้ความรอด ก็มารซาตานก็ไม่ให้เราเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็กีดขวางทางเข้าการนมัสการนะครับ ผู้ที่อยู่ภายใต้อำนาจของมารซาตานก็น่าสงสารนะครับ หวังว่าขอให้เรามีความปรารถนาทางด้านจิตวิญญาณมากยิ่งขึ้น แล้วสามารถที่จะเข้าการเรียนพระคัมภีร์ตัวต่อตัว และเข้าร่วมนมัสการทุกวันอาทิตย์นะครับ หวังว่าวันนั้นจะมาเร็วๆนี้ด้วยนะครับ หัวข้อพระวจนะของวันนี้นั้นคือความรักของพระเจ้าในการประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ข้อจดจำนั้นยอห์นบทที่3ข้อที่16พระเจ้าทรงรักโลกดังนี้ คือได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์พระวจนะข้อนี้เป็นโฟกัสของเนื้อหาทั้งสิ้นของพระคัมภีร์ก็ว่าได้นะครับสำหรับผู้ที่เคยไปโบสถ์นะครับ ก็ส่วนใหญ่เคยได้ยินข้อนี้นะครับ เป็นข้อจดจำสำคัญมากทีเดียว ต้องยึดมั่น ไม่หลุดจากจิตใจเรานะครับท่องจำก็ดีนะครับพระเจ้าทรงรักโลกดังนี้ คือได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์อาเมนก็นั้นในข้อนี้คำศัพท์ใดปรากฏแรกนะครับถูกต้องนะครับพระเจ้าใช่ไหมครับท่านทั้งหลายรู้จักพระเจ้าไหมครับ พระเจ้าเป็นใครเพื่อที่จะรู้จักพระเจ้าเราจำเป็นต้องเรียนพระคัมภีร์เพราะว่าพระคัมภีร์เป็นสตอรี่เกี่ยวกับพระเจ้าเมื่อเราเรียนพระคัมภีร์เราถึงจะรู้จักพระเจ้าและตนนั้นถึงจะรู้ว่าตนเองเป็นใครเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าหากไม่รู้จักพระเจ้าเราไม่ทราบว่าตนเองนะครับคือมนุษย์เรามาจากไหนและเราดำรงชีวิตเพื่ออะไรเมื่อเรารู้จักพระเจ้าแล้วถึงจะเราเปิดตาใจแล้วรู้เรื่องเกี่ยวกับชีวิตของตนตามไปด้วยมิฉะนั้นไม่ทราบว่าตนเองเป็นใครนะครับเราดำรงชีวิตยังไงดีก็ไม่ทราบนะครับก็เลยดำเนินชีวิตตามกระแสโลกหรือตามใจชอบอย่างต่อเนื่องเดี๋ยวแก่แล้วก็ตายนะครับ แล้วก็จบหรือเปล่าชีวิตเรานั้นไม่ใช่จบแค่นั้นนะครับต้องมีการพิพากษาก็เลยในข้อจดจำข้อที่16มีเขียนไว้ว่าผู้ที่เชื่อพระเยซูนั้นไม่พินาศนะครับแต่ได้ชีวิตนิรันดร์พระเจ้าทรงเป็นพระผู้สร้างเราตามพระฉายาของพระองค์พระองค์ทรงเป็นพระบิดาของเราแสดงว่าหากพระเจ้าไม่ได้สร้างเรา เรามนุษย์อยู่ในโลกนี้ก็ไม่ได้เลยนะครับพระเจ้าทรงเป็นแหล่งที่มาของการดำรงอยู่ของเราเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าอาเมนเป้าหมายชีวิตของมนุษย์เป็นทางนี้นะครับคือเราถูกพระเจ้าทรงสร้างเพื่อสรรเสริญพระเจ้าและเราต้องดำรงชีวิตเพื่อพระสิริของพระเจ้า ไม่ใช่เพื่อชื่อเสียงของตนหรือความมั่งคั่งของตนอย่างเด็ดขาดแต่ผู้ที่ไม่รู้จักพระเจ้าคงจะดำรงชีวิตตามกระแสโลกนะครับผมหวังว่าเราดำรงชีวิตตามเหมาะสมกับเป้าหมายชีวิตของมนุษย์อาเมนตั้งแต่อาดัมซึ่งเป็นคนแรกมนุษย์ได้ทำผิดบาปมนุษย์ทุกคนต้องตายนะครับเพราะว่าค่าจ้างของความบาปคือความตายความตายไม่ใช่เป็นปลายทางของชีวิตหลังจากตายแล้วต้องตกในนรกบึงไฟเนื่องจากทุกคนบังเกิดเป็นคนบาปทุกคนต้องตายใช่ไหมครับตกนรกเสียนี่เป็นโชคชะตาของคนบาปทั้งหลายแต่พระเจ้าทรงเป็นความรักเมื่ออาดัมทำบาปพระเจ้าทรงสัญญาว่าจะประทานพระผู้ช่วยให้รอดเพื่อจะไถ่บาปของมนุษย์ทั้งหลายซึ่งเกิดจากหญิง พรหมจารี พระผู้ช่วยให้รอดที่พระเจ้าทรงประทานนั้นคือใคร พระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า พระนามของพระองค์คือเยซู Jesus นั่นเองนะครับ พระเจ้าทรงรักพระเยซูมาก ในเวลาเดียวกันพระเจ้าทรงรักคนบาปทั้งหลายเหมือนเราเช่นเดียวกัน พระเจ้าจึงประทานพระเยซูเพื่อช่วยชีวิตของเราทั้งหลาย ตามเวลาของพระเจ้า พระองค์ประทานพระบุตรองค์เดียวคือพระเยซู เพื่อจะเป็นพระผู้ไถ่ซึ่งต้องสิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขน ทั้งๆที่พระเยซูไม่มีบาปในฐานะพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้า แต่พระองค์ยอมถูกตรึงไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปเราโดยหลั่งพระโลหิต เมื่อฟังเรื่องราวนี้แล้วรู้สึกขอบคุณพระเยซูไหมครับ ใครก็ตามเชื่อพระบุตรของพระเจ้า คือพระเยซูนั้นไม่พินาศแต่ได้ชีวิตนิรันดร์อาเมน นี่เป็นข่าวประเสริฐของวันคริสต์มาสนะครับ ซึ่งคนไทยทุกคนต้องฟังนะครับ พระเยซูถูกตรึงไม้กางเขนแล้วสิ้นพระชนม์ไม่ใช่จบแค่นั้น พระเยซูเป็นขึ้นมาจากความตายในวันที่3แล้วก็ตอนนี้อยู่เบื้องขวาของพระเจ้า แล้วก็อีกไม่นานจะเสด็จมาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะพิพากษาคนเป็นและคนตาย ท่านทั้งหลายเป็นคนเป็นหรือคนตาย ในที่นี้คนเป็นหมายถึงว่าผู้ที่เชื่อพระเยซู คนตายเป็นผู้ที่ไม่ยอมเชื่อพระเยซู คนนั้นต้องถูกพิพากษาตกนรกเสีย พระเจ้าไม่อยากพิพากษาคนตาย น้ำพระทัยของพระเจ้านั้นอยู่ที่การช่วยชีวิตให้รอดนะครับ ไม่ใช่อยู่ที่การพิพากษาอย่างเด็ดขาด ตามยอห์นบทที่3ข้อที่17 เพราะว่าพระเจ้าทรงให้พระบุตรเข้ามาในโลก ไม่ใช่เพื่อพิพากษาโลก แต่เพื่อช่วยกู้โลกให้รอดโดยพระบุตรนั้น นี่เป็นความปรารถนาของพระเจ้า อย่างไรก็ดี ผู้ที่ไม่ยอมเชื่อพระเยซูนั้นต้องพินาศไป ถูกพระเจ้าพิพากษาตกนรกเสีย หวังว่าชีวิตของท่านทั้งหลายไม่เป็นเช่นนี้นะครับทุกข้อ18คนที่วางใจในพระบุตรจะไม่ถูกพิพากษา ส่วนคนที่ไม่ได้วางใจก็ถูกพิพากษาอยู่แล้ว เพราะเขาไม่ได้วางใจในพระนามพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้า ผู้ที่ไม่เชื่อพระเยซูนั้นแม้ยังไม่ได้ตายนะครับ ยังมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ แต่เหมือนผู้ที่อยู่ในนรกอยู่นะครับ เพราะว่าดำรงชีวิตภายใต้อำนาจความตายรู้สึกว่างเปล่าโศกเศร้าและกลัว และตกเป็นทาสของความบาปชีวิตเช่นนี้ไม่มีความสุขนะครับ ไม่มีความชื่นชมยินดี เชิญเชื่อพระเยซูครับ ในข้อจดจำของวันนี้มี keyword สองคำนะครับ คือความรัก love กับความเชื่อ believe พระเจ้าทรงเป็นความรัก God is love มีเหตุผลที่พระเจ้าประทานพระบุตรองค์เดียว คือพระเยซูนั้น เนื่องจากพระเจ้าทรงเป็นความรัก ซึ่งเขียนไว้ดังนี้ พระเจ้าทรงรักโลกดังนี้ ความรักเช่นนี้เราเรียกว่าอากาเป ไม่เหมือนความรักของมนุษย์นะครับ เรียกว่าเอโรสหรือฟิเลีย ความรักของพระเจ้าที่ได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวนั้น หาในโลกนี้ไม่ได้นะครับ ความรักอากาเปเช่นนี้เป็นพระลักษณะของพระเจ้า เราจึงขอบคุณและสรรเสริญพระเจ้า ที่ได้ทรงรักเราคนบาปทั้งหลาย จนกระทั่งประทานพระบุตรองค์เดียว ผู้ที่รู้และซาบซึ้งความรักของพระเจ้า ต้องปฏิกิริยายังไงดีนะครับ เราได้ฟังว่าพระเจ้าทรงเป็นความรัก พระองค์จึงประทานพระบุตรองค์เดียวเพื่อเรา ฟังแล้วอยู่เฉยๆได้ยังไง เราจะปฏิกิริยายังไงดีต่อความรักน่าอัศจรรย์ใจของพระเจ้า ถูกต้องนะครับ เราต้องเชื่อพระเยซูที่ได้เสด็จลงมาเพื่อที่จะไถ่บาปเรา ข้อจดจำวันนี้มีเขียนไว้ว่าเพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ เห็นไหมครับ ใครก็ตามเชื่อพระเยซู ซึ่งทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรา คนนั้นไม่พินาศแต่ได้ชีวิตนิรันดร์ อาเมน การเชื่อหรือไม่เชื่อมันไม่ใช่เรื่องเบานะครับ เป็นเรื่องสำคัญทีเดียว แล้วแต่มีความเชื่อหรือไม่ ผลของชีวิตเรานั้นมันคนละสภาพนะครับ คือได้ชีวิตนิรันดร์หรือพินาศไป คือตกนรกเสียนะครับ ท่านทั้งหลายจะเลือกทางไหนดีนะครับ หวังว่าผู้ชมดูรายการนี้เปิดใจ กลับใจ โดยยอมรับตนเองเป็นคนบาปนะครับ แล้วก็ตั้งใจไม่กระทำบาปอีกต่อไป แล้วก็เชื่อพระเยซูทรงเป็นพระผู้ไถ่ พระผู้ช่วยให้รอด ซึ่งภาษาอังกฤษเป็น Savior King คนนั้นจะได้ความรอด ไม่พินาศและจะได้ชีวิตนิรันดร์ อาเมน หวังว่าทุกคนได้ความรอดนะครับ ไม่พินาศ พระเจ้าทรงอวยพร สรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าที่ได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ คือพระเยซูคริสต์ให้เราได้ชีวิตนิรันดร์ ผู้ที่สนใจการเรียนพระคัมภีร์และการเข้าร่วมนมัสการ เชิญติดต่อมานะครับ ผมจะแนะนำให้นะครับ หาสถานที่คริสตจักรเราก็ง่ายนิดเดียว